大家好 สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับวันตรุษจีน เด็กๆรู้ไหมคะวันตรุษจีนเราต้องทำอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าวันนี้เราทำอะไรกันบ้างแล้ววันตรุษจีนคืออะไร วันตรุษจีนเป็นเทศกาลที่สำคัญที่สุดของชาวจีน เพราะถือเป็นวันขึ้นปีใหม่ของที่จีนนะคะ จะคล้ายกับวันสงกรานต์ของไทยนั่นเอง วันสงกรานต์ของไทยก็จะเป็นวันปีใหม่ไทย ส่วนวันปีใหม่จีนก็คือวันตรุษจีนนั่นเองนะคะ วันตรุษจีนภาษาจีนเราจะเรียกว่า ชุนเจีย ชุนเจีย แล้วทีนี้เด็กๆมาดูกันนะคะ ว่าวันตรุษจีนเราจะต้องทำอะไรกันบ้าง อันนี้เราซื้อยกตัวอย่างคร่าวๆนะคะ สิ่งที่ทำในวันตรุษจีน ข้อหนึ่งสวมใส่เสื้อผ้าสีแดง เด็กๆมีเสื้อผ้าสีแดงกันหรือยังคะ เราซื้อก็มีแล้วเหมือนกัน เราต้องใส่เสื้อผ้าสีแดง เพราะว่าสีแดงหมายถึงความร่ำรวยเฮงเฮงมีเงินเยอะแยะเลย และชาวจีนยังถือว่าสีแดงเป็นสีมงคล และยังเป็นการไล่ปีศาจร้ายให้ออกไป อย่างที่สองเด็กๆดูรูปข้างล่างนะคะ มันจะเป็นแผ่นสีแดง แผ่นสี่เหลี่ยมสีแดง แล้วก็มีตัวภาษาจีนอยู่ตรงกลาง แผ่นนี้เราจะเรียกว่าตัวฝู เด็กๆบางคนอาจจะเคยเห็นนะคะ อันนี้อาจจะติดอยู่ที่หน้าประตูบ้าน เวลาติดเราต้องติดตัวจีนกลับหัวด้วยนะคะเด็กๆ หรือเราจะเรียกว่าติดตัวฝูกลับหัว ทำไมต้องติดกลับหัว เพราะว่าในภาษาจีนจะเป็นการเลียนเสียงนะคะ ถ้าความหมายจะหมายถึงว่าโชคดีมาถึงบ้านแล้ว ทีนี้มาดูคำศัพท์กันเลย คำศัพท์แรก ฉีเผา ฉีเผา跟我说เด็กๆพูดตามเหล่าซื้อนะคะ ฉีเผา ชุดกี่เผา มีใครมีแล้วบ้างคะ แล้วมีสีอะไรกันบ้าง อย่างที่สองนะคะ เด็กๆมาดูสิ่งที่ทำในวันตรุษจีน คือการจุดประทัดนั่นเอง มีใครกลัวเสียงประทัดบ้างไหนยกมือให้เราซื้อดูสิคะ เหล่าซือก็กลัวเสียงประทัดเหมือนกับเด็กๆเลยค่ะ แล้ววันตรุษจีนทำไมต้องจุดประทัด เพราะเขาเชื่อว่าการจุดประทัดเป็นการไล่สิ่งที่ไม่ดีออกไป ถ้าเด็กๆอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น และมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับวันตรุษจีนในการจุดประทัดด้วย เด็กๆสามารถดูลิงก์ข้างล่างที่เราซื้อส่งให้ได้เลยนะคะ เราซื้อส่งให้สองลิงก์ มาดูคำศัพท์คำว่าประทัดกันนะคะ เราจะเรียกว่า เปียนเผ่า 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 อย่างที่สามที่เราจะทำ สิ่งนี้เด็กๆชอบมากเลย เป็นซองสีแดง เด็กๆเรียกกันว่าอะไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะ อั่งเปา มีใครอยากได้อั่งเปาแล้วบ้าง สิ่งที่ทำในวันตรุษจีนนะคะ จะเป็นการให้อั่งเปากับเด็กๆ เด็กๆคนไหนอยากได้แล้วบ้าง เรามาดูคำศัพท์อั่งเปากันเลยนะคะ หงเปา หงเปา ทีนี้เด็กๆมาดูคำอวยพรวันตรุษจีนกันเลยนะคะ เราซื้อจะสอนคำอวยพรเป็นแบบภาษาจีนกลาง เราจะพูดว่า ซินเจิ้งหรูอี้ ซินเหนียนฟ้าฉาย ซินเจิ้งหรูอี้ ซินเหนียนฟ้าฉาย จะมีความหมายว่า ปีใหม่นี้คิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาร่ำรวยตลอดปี หรือเด็กๆสามารถพูดได้ว่าซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ก็ได้นะคะ จริงๆแล้วคือคำเดียวกันค่ะ